ไป ห้าสี่สามสองอ่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะเด็ก
สวัสดีคร
สวัสดีครัับผมนนท์ครับ
บ ผมโจครับ
ๆอ่ะจากจาก
จาก
จากอะไรได้ไหมเราสามารถ
เอ บี Group
จาก เอ บี Group ครับ
อืม
ครับ
พูดถึงวันนี้วันนี้เราทั้งสองคนมีอะไรมาแนะนำแฟนๆคะ
ก็เพลงใหม่ของเราสองคน
ก็ ใช
อ่
่
นั่นเอง ชื่อเพลงว่าอะไรครับ
า
ชื่อเพลงว่าเป็นแฟนกันหน่อยดิครับนี
ใช่แล้วครับ
่
ถามใครนะ
ถามคนข้างๆครับเอ
เนี่ยนะ
เออ
๊หยอดหยอดด้วยหยอดด้วย
อ่ายังไงมันเป็นยังไงคะเพลงนี้มันแบบเกิดแรงบันดาลใจมาจากไหนแล้วมันเริ่มต้นยังไงบ้าง
ครับก็จริงๆมันมาจากเอ่อความคิดของพี่อาร์ตก่อนครับที่เหมือนดูซีรีส์พวกเราแล้วซองมินดินเหนียวใช่ไหมมันก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าต่างคนต่างมีความชอบกัน
ครับ
อืม
คลิกกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่ามันแบบทำไมไม่ยอมเป็นแฟนกันสักทีอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบเกิดเป็นเพลงที่ชื่อว่าเป็นแฟนกันหน่อยดีครับมันก็
อืม
อืม
ใช่
จะมีแบบมีความ moment คล้ายๆกันที่ต่างคนต่างชอบพอกันรู้อยู่แล้วว่าต่างคนต่างแบบว่าต้องการกันอะไรเงี้ยแต่
อืม
เออคอยแกล้ง
ว่า เออคอยแกล้งคอยอะไรกันอยู่ตลอดอะไรเงี้ย
คอยหยอดคอยเตาะคอยจีบอะไรเงี้ย
ใช่
อืม
ก็ไม่ได้เป็นแฟนสักที
อ่า
ใช่ก็เลยแบบกลายว่างั้นทำไมเราไม่เป็นแฟนกันอะอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับ
อ่า อันนี้คือแบบเอาบรรยากาศในกองเอาพล็อตเรื่องเอาทุกอย่างมารวมกันเพื่อเป็นเพลง
ครับ
ใช่ครับ
นี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะ
เหมือนคล้ายๆแบบว่าเป็น universe เดียวกันอะไรเงี้ย
อืมแล้วอย่างตอนในกองเราเป็นยังไงบ้างพี่อยากรู้อ่ะ
ความหมาย ในกองถ่าย
กองเอ็ม วี
เออ
เอ็มวี
ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมครับหรือว่า
ใช่ใช่
ก็
ก็ง่วงครับผม
<laughs> ก็ต้องก็ต้องบอกว่าโอ้โหต้องต้องต้องเล่าไกลเพราะที่ที่ง่วงเพราะมีเหตุผลนะ ไม่ใช่
อ่ะ
ใช่
ว่าไม่ใช่ว่าเราเป็นคนที่นอนดึกและขี้เกียจหรือว่าอะไรเงี้ยไม่ใช่ครับเพราะว่า
ลองย้อนกลับไป
ต้องย้อนกลับไป เพราะว่ามันเป็นงานที่ค่อนข้างจะเร่งรีบนิดนึง
ใช่ เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์นิดนึงเพราะว่าช่วงนั้นเรากำลังเอ่อมีซีรีส์ on อยู่ซอมบี้เหนียว
ครับ
on อยู่ใช่ไหมแล้วพี่อาร์ตบอกว่าเอ้ยเรามาทำเพลงไหม
อืม
ช่วงที่กำลัง on อยู่เลยอะไรเงี้ยก็บอกว่าช่วงนั้นปลายเดือนมกราเรารู้แล้วว่าเรามีเพลงพี่อาร์ตส่งเพลงมาให้ฟัง ช่วงวันที่แปดวันที่เก้าไปอัดเพลงใช่ไหมครับเราก็ยังเข้าใจว่าร้องเพลงอย่างเดียว
ครับ แค่ร้องเพลงอย่างเดียวนะ
เราเข้าใจแค่นั้นรู้แค่นั้น
อ่า
สักพักพออัดไปอัดมา
เลย
โจ๊กนนท์มีท่าเต้นนะ อ้าวเหรอครับ
<laughs> ซึ่งอีกแค่สามวันเท่านั้น
สามวันจะถ่ายเอ็ม วีแล้ว
เราจะถ่ายวีแล้วแล้วอยู่ดีบอกว่าพี่เอาท่าเต้นด้วยนะอะไรเงี้ยว่า
ซึ่งจริงเราสองคนก็ตามหลักความเป็นจริงคือไม่ค่อยถนัด
อืมอืม
เอ้ย ไม่ค่อยสนิทกับร่างกายตัวเองเท่าไหร่
ไม่ก็สนิทกับร่างกายเพราะว่าเราเราเคยเต้นแหละแต่ด้วยความที่เราห่างหายกัน
ก็ ใช่ครับ ล้างเวทีไปนานเนาะ
ล้างมันสองสามปีแล้วที่แบบเราไม่ได้เต้นอย่างจริงจังนะ
อืม
ก็เลยกดดัน
กดดันอยู่เพราะว่ากดดันแหละสามวันเอง
แต่คือเราสองคนตั้งใจมากๆ
เออ
เพราะว่าทั้งสามวันนี้เราซ้อมตั้งแต่เช้ายันดึกเลยครับ ตั้งแต่เช้ายันสี่ห้าทุ่มอะไรเงี้ย
ใช่ครับ ห้าทุ่มใช่
ซึ่งวันก่อนวันถ่ายเอ็มวี
ก่อนวันถ่ายวี
หนึ่งวันเราเลิกห้าทุ่ม ซึ่งเขานัดกองถ่ายหกโมงเช้า เราก็ต้องตื่นตีสี่ได้นอนแค่ไม่กี่ชั่วโมง
ใช่
แล้วก็มาแต่งหน้าตอนตีห้า
เออ
ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ลืมตาไม่ขึ้นตอนเช้า
มัน มันแบบว่า มันแบบว่ามันมันทุกอย่างมันยุ่งวุ่นวายหมด
ใช่ครับ
อ่า
แต่ว่าเราก็เชื่อว่ามันออกมาดีอะไรเงี้ยเพราะว่าพวกพวกเราทุกคนตั้งใจทั้งสามวันมันคือเราเรามัวแต่แบบฟังเพลงนี้เต้นเพลงนี้อะไรเงี้ยเลยมั่นใจว่ามันจะต้องออกมาดีแน่นอนแม้เราจะง่วงก็ตาม
ใช่ใช่ ครับ ใช่ครับ
เออแต่ผลล่ะผลของความตั้งใจมันงอกงามขนาดไหน
ง้อครับเรา
ดู เอ็ม วี แล้วพอใจไหมอ่ะ
พอใจ
ตัวพอใจไหม
เออ
พอใจพอใจตาม
ยังไง
คือ ผมรู้สึกว่าทุกอย่างมันไม่ได้แค่เราสองคนเพราะอ่ะผมรู้ตัวเองว่าผมกับพี่นนท์อ่ะตั้งใจอยู่แล้วอันนี้ รู้ตัวอยู่แล้วปล่อยผ่านไม่ได้แต่ว่า
ครับ
นอกเหนือจากเราสองคนยังมีเบื้องหลัง
ใช
พ่วงกั่บโปรดิวเซอร์ทีมเสียงทีม sound ทีมกล้องซึ่ง คนเหล่านี้เนี่ยเขาทำงานเป็นมืออาชีพมากๆซึ่งเขาก็ช่วยคอยหนุนคอย boost พวกเราตอนถ่าย
ใช่ครับ
เอ็ม วี ด้วยก็ ผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่โชคดีที่ทุกอย่างมันค่อนข้างลงตัวไปหมดซึ่ง ก็เลยทำให้ เอ็ม วี ออกมา ผมรู้สึก ภูมิใจแล้วก็พอใจครับผม
ใช่แล้วเราเราชอบเราชอบแบบว่าชุดในในการถ่าย
ใช่
เอ็ม วี แต่ละชุดมากเพราะว่า
ครับ
พี่ทีมพ็อปเขาก็แบบมีลูกเล่นอะไรต่างๆแบบว่ามีกิมมิคแบบว่าใส่ตรงนั้นตรงนี้อ c เซสซอรี่บางอย่างที่แต่ละชุดมันไม่ไม่เหมือนกันเลยแล้วเราก็ไม่ใช้อ c เซสซอรี่ที่มันซ้ำกันเลยอะไรเงี้ยมันก็แบบสิบชุด
ประมาณ เปลี่ยนชุดกันฉ่ำ
ฉ่ำมาก
เออ
เก้าถึงสิบชุดได้ครับอ่านะใช่
เก้าถึงสิบชุดอะไรเงี้ยทั้งวันเลยตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นเราใช้คุ้มมาก
ใช่ซึ่ง
เปลี่ยนทุกชั่วโมง ได้คือคืออยากจะถ่ายรูปบางชุดใช่ไหมครับไม่มีเวลา
อืม
<laughs> ไม่มีเวลาให้ถ่ายจริงเพราะว่าทีมกล้องทีมอะไรที่เขาเซตกันหมดแล้วอะไรแบบว่าเปลี่ยนชุดกันหรือยังอะไรเงี้ยลงมาหรือยังเราก็แต่ชุดเนี้ยผมชอบมากที่ผมผมอยากไปถ่ายมากแต่แบบไม่ทันแล้วอ่ะเราต้อง
อ่า
ใช่
เปลี่ยนแล้วนะฮะการว่าหลายชุดก็พลาดการถ่ายรูปของเราไปเนี่ย
แต่ไม่เป็นไรนะเพราะว่าผมรู้สึกว่า เอ็ม วี ของเราอะจุดเด่นของเราจุดหนึ่งก็คือ
อืม
มีหลาย mood and tone
เยอะมาก
มีหลายฉากหลาย story ซึ่งไม่เหมือนกันเลยแล้วก็ แต่ละอย่างที่สไตลิสต์จัดมาให้แล้วก็ทีมฉากสถานที่อะไรเงี้ยมันรู้สึกว่ามันเข้ากับ
ครับ
เอ็ม วี หมดเลยอะไรเงี้ยน่า
อืม
อืม
รักมากๆอยากให้ทุกคนได้ไปดู
ใช่ครับ
ครับผม
ถ้าให้เล่าแบบเราเราชอบซีนไหนสุดอะใน เอ็ม วี
ซีนที่ ชอบชอบไหนไม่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 บอกแล้วกันเนาะเราบอกของตัวเองก่อน
เออ
ผมชอบ
ชอบหมดเลยอะดินี่
จริงๆมันก็ชอบหลายซีนแต่ถ้าเลือกซีนที่ชอบที่สุดน่าจะเป็น
ใช่
อันที่เป็นอยู่ในห้องกระจก
อืม
หมุนรอหมุน
แล้วเรานั่งนั่งอยู่บนเขาเรียกว่าเหมือนเป็นเป็นที่โต๊ะเออเหมือนเป็นโต๊ะจีนผมไม่รู้อธิบายไงมันเป็นกลมๆใช่ไหมครับแล้วมันก็สามารถแบบหมุนได้อะไรเงี้ย
โต๊ะจีน ฮะ
แล้วแบบซีนนี้ก็จะแบบต่างคนต่างหมุนไปเรื่อยแล้วก็ร้องเพลงผัดกันร้องหันมาหากล้องอะไรเงี้ยเล่นกับกล้องผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ผมไม่เคยมานั่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วมานั่งร้องเพลงมองกล้อง
อืม ใช่ ไม่เคยเจอนะ
มันก็จะหมุนมาแล้วมันก็อ่าเราก็ต้องหันมาตรงจังหวะแล้วก็ปากก็ต้องเป๊ะอะไรเงี้ย
มันต้องซีนนี้มันคือต้องเป๊ะมากๆใช่
ใช้ความสามารถ มากๆเพราะว่าถ้าเราพลาดมันก็จะ มันก็จะแบบหลุดไปเลยเราก็ต้องเริ่มใหม่เพราะว่าบางทีแบบมันไม่มันไม่
ใช่
continue มันไม่ต่อเนื่องมันก็เขาไม่อยากใช้ใช่
ซีนนี้น่าจะยาวสุดแล้วเนาะ ที่แบบใช้เวลาในการถ่ายทั้งหมดแต่จริงๆคือ เราสองคนก็ชอบทุกซีนแหละครับแต่ว่าแค่
ใช่เอาไม่ไม่เลือกมันสักซีนหนึ่งหรอแบบว่าผมก็เลือกแล้วคุณก็เลือกบ้าง
ซีนเดียวซีนนี้เหมือนกัน
อ๋อก๊อป
เออ
ซีนเหมือนกันไม่กอล์ฟ
หรือเปล่า copy paste หรือเปล่า
เออ
เออ
อืม
อ่ะ
อ่า
แต่แต่ชอบเขาในซีนไหนที่สุดอะ
ชอบเขา
ชอบ
เออต่างคนต่างชอบกันอะชอบ
ซีน
ผม
ซีนไหน
ซีนซีนมีมีน้อยชิ้นหรือเปล่า
อุ้ย
อุ้ย
มีน้อยชิ้นด้วย
มีครับมีครับ
ตายแล้ว
ก็นั่นแหละ
อ่ะชอบไหนคะชอบไหนคะ
แบบ เออของผมชอบเขาฉากที่เป่าเทียนวันเกิดครับเพราะว่าผมได้หอมแก้มเขา
โอ้
นั่นนะ
นั่นน่ะ
ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยเขาแย่งผมเป่าเทียนครับ
เออ
ผมแกล้งเขาไงเออ
นิสัยไม่ดีไงนิสัยไม่ดีอ่ะ
เออ อ่ะแล้วเราชอบชอบซีนไหนสุด
อ่า
ของผมนะครับก็
น้อยชิ้น
น้อย <laughs> ไม่ใช่น้อยชิ้นไม่ใช่น้อยชิ้นถ้าให้เลือก ซีนที่กินผัก
อืม
<laughs> ทำไมครับทำไมทำไม
ที่แบบว่าแกล้งแกล้งเขาซีนนั้นมันรู้สึกแบบตลกดีว่าเราได้
อืม
<laughs> เราแบบสนุกในการที่แบบได้แกล้งอะไรเงี้ยเราเอาผักไปใกล้เขาเขาจะแบบไม่เอาไม่อยากกินไม่อยากยุ่งอะไรเงี้ยมันจะแบบตลกดี
อ่า ในซีนผมกลัวผักกลัวผักไม่ชอบกินผัก
วิ่งหนีกันวนไปเรื่อยใช่
อืม
รู้สึกว่าชอบซีนนั้นตลกดี
ครับ
แล้วเรามีความใส่ไอเดียของเราเข้าไปไหมคะในเพลงนี้ในตอนถ่ายทำหรือในแบบช่วงต่างๆของเพลง
ส่วนใหญ่ไอเดียเราจะเสนอเป็นเรื่องแบบเวลาเราร้องใช่ไหมมันก็จะมีท่า movement บางอย่างที่มันไม่ใช่ท่าเต้นก่อนที่จะเป็นท่อนเต้นเนี่ยเราก็แบบ
อ่าใช่ใช่
จะจะพยายามเอ่อออกแบบให้แบบมันมันค่อนข้างที่จะเข้ากับเนื้อเพลงที่สุดอะไรเงี้ยก็พยายามถามว่าเออถ้าทำแบบนี้แบบนี้มันโอเคไหมอะไรเงี้ยก็ลองพยายามถามเอ่อ
ครับ อืม
เอ่อพี่ก๊อฟทำพยายามถามพี่ช่างกล้องทุกคนว่าเอ้ยถ้าผมทำประมาณเนี้ยมันมันจะบังหน้าไหมหรือว่ามันจะทำให้เงาฝั่งนี้มันแสงมันมามันมันโดนอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ใช่
อืม
เราก็พยายามคิดอยู่ตลอดว่าท่านี้มือแบบนี้
อืม
ท่อนนี้มือแบบนั้นอะไรเงี้ยพยายามใส่อะไรพวกนี้มากกว่าเพราะถ้าเราไปเปลี่ยนอะไรที่มันไปแบบเขาวาง
อืม
ที่เขาวางไว้แล้ว
เอ่อ storyboard มาแล้วอะไรเงี้ยเรากลัวแบบมันจะแบบเอ้ยรบกวนการทำงานเขาหรือเปล่าเงี้ย
เออ อื
ทุกอย่างก็ออกมาได้ดี
ม
แน่นอนดีแน่นอน
ใช่ครับ
อ่ะแล้วแฟนๆเป็นยังไงบ้างคะพอได้ดูคอมมงคอมเมนต์รัวเลยไหม
มีแต่คนมีแต่คนชมว่าน่ารักมาก
ใช
ใครน่า
่
มีแต่คนชมว่าน่ารักผม
รักคะ
ครับ
รู้แล้ว
เออ
ผมยอมครับ
อ๋อโอเค
อ่ะยังไงยังไง
ยอมเลยอะ
ก็ผลตอบรับดีครับเอ่อ หลายคนก็มีความชอบที่แตกต่างกัน บางคนก็ชอบ ชอบชอบความน่ารัก ชอบความที่แบบว่า เอ็ม วี มีหลาย mood and tone
อืม
ชอบ ชอบความหมายของเพลง ชอบจังหวะของเพลงอะไรเงี้ยแต่ละคนก็จะแตกต่างแตกต่างกันออกไป
คือตอนนี้หาคนที่พยายามชอบท่าเต้นอยู่เพราะแต่ละคนที่มาดูก็คือ
อืม
ผมบอกเต้นให้ผมเต้นกับผมไหมผมสอนอะไรเงี้ยเขาบอกเต้นไม่เป็นเต้นไม่เป็นอะไรเงี้ย
ครับ โอ้เต้นยากมากเลยอะไรเงี้ยแต่จริงๆไม่ได้ยากนะ
ซึ่งแบบว่าเราอยากให้เต้นมากเลยจริงๆมันไม่ยากเลยอะไรเงี้ยอยากอยากบอกทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่บอกบอกแล้วท่าไม่ยากถ้าทุกคนแบบว่ามองดีๆอ่ะมันง่ายมากง่ายมากอยากให้ชวนมาเต้นกันเยอะๆครับ
ครับ แอบกระซิบว่าเพลงของเรามี Dance Challenge ด้วยครับ
แน
ใช
ใช่
่
ต้องไปดูที่ไหนคะต้องไปดูที่ไหน
ถ้าเต้น ต้องไปดูที่ อันนี้ผมขายเลยนะ
ได้เลย
ก็นะครับผมสามารถไปดู เอ็ม วี ก่อนแล้วกัน ตอนนี้มี Official เอ็ม วี แล้ว ซึ่งสามารถดูได้ทาง YouTube เอ บี Group ครับ ส่วนเพลงก็สามารถฟังได้ที่ Music เอ่อแพลตฟอร์มทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็น Apple Music j o o x Spotify นั่นแหละครับ
ครับ
อืม
ไปฟังกันได้หมดเลย ใช่
ย้ำชื่อเพลงหน่อย
เป็นแฟนกันหน่อยดีครับ
อื
พูดไม่ทัน
ม
เป็นแฟนกันหน่อยดี
เอาไปกันไหนดี
ครับผม
ภาษาอังกฤษก็
อ่า
Would you please be my boyfriend ครับ
boyfriend
อ่ะ อ๋อ yeah โอเค
ท่อนสุดท้ายก็คือถ้าถ้าใครไม่ทันก็รอหน่อยดิจบ
Yeah เป็น signature
รอจิ้มอย่างเดียวรอจิ้มแก้มอย่างเดียว
ถ้าถ้าถ้าตรงนี้ไม่ทันก็มั่วๆก่อนแล้วก็หน่อยดิตอนท้ายจบ
จะแบบฟรีสไตล์
คือคือถือว่าถูกต้อง
เพราะต้องจบท่านี้เท่านั้น
ถือว่าถูกต้อง
เป็น signature
เออ อ่ะมาต่อกันที่บรรยากาศในห้องอัดบ้างเป็นไงคะตอนได้อัดเพลง
ครับผม
โอ
เพลงนี้
้
โอ้
ครับต้อง
ต้องบอกว่าต้องบอกว่าให้กำลังใจคนข้างๆแบบมาก
ครับ
อืม
เพราะว่าจริงๆคนเนี้ยไม่ไม่น่าห่วงพี่นนท์ไม่น่าห่วง
ๆจริงเรามันเก่งอยู่แล้วไง
เอออ่ะ
ไม่พูดละ
ไม่
<laughs>
อ่าคือจริงๆคือผมอ่ะเป็นคนที่ไม่เคยแบบว่าเรียกไงดีเป็นครั้งแรกของผมที่ได้เข้าห้องอัด
อืม
ผมก็เลยรู้สึกว่าผมค่อนข้างที่จะเกรง
อืม
เพราะว่าผมเอาจริงผมตั้งใจมากๆมันส่งผลทำให้ผมแบบค่อนข้างที่จะกดดันคาดหวังว่าผมกลัวว่ามันจะออกมาไม่ดีเสียงเราจะแบบ
เหมือนแบบตั้งใจเกินไปกังวลเกินไป
ไม่ดีหรือเปล่าตั้งใจเกิน ใช่แต่ว่าพออัดไปอัดมามันก็มีพลาดบ้างได้บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเวลาผ่านไปเรื่อยๆเหมือนผมรู้สึกว่าผมได้แบบทลายทลายกำแพงตัวเองออกมาละมันก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆจนเป็นเสียงเพลงที่ทุกคนได้ฟังในวันนี้ครับผม
ใช่ ก็ก็ต้องบอกว่าแบบเหมือนแบบจริงๆน้องโจก็คือร้องร้องได้อยู่แล้วร้องดีอยู่แล้วไงแต่ว่า
ใช่ผมไม่มั่นใจ
พอพอไปถึงห้องอัดใช่ไหมครับมันไม่คุ้นชิน
มันช็อต
ทุกอย่างมันแบบบรรยากาศมันแบบ
<laughs> ครับ
เออเราไม่คุ้นอะไรอย่างเงี้ยเราไม่มีมีมีไมค์อยู่อย่างเงี้ยแล้วก็มีอะไรมาครอบหูที่แบบว่าเราได้ยินเสียงตัวเองในหูเราเราข้างนอกก็คือมันเงียบไปหมด
เอางี้คือ ไม่เคยได้ยินเสียงตัวเองแบบชัดขนาดนี้มาก่อนผมก็เลยแบบหุยอะไรครับเนี่ย
ชัดๆขนาดนี้อะไรเงี้ย แล้วกลายแล้วกลายว่าลืมไปเลยว่าตัวเองเสียงเป็นยังไงร้องเป็นยังไงก็ต้องคอยคอยบิ้วอะไรเงี้ย
ใช
ซึ่
่
เออ
งสุดท้ายก็รอดรอดมาได้อะไรเงี้ย
อ่า ครับผม
อ่าแล้วอย่างเราเราให้กำลังใจน้องยังไงบ้างเวลาที่เขา
ก็
เออ
ประมาท
พยายามพยายามเพราะว่าเวลาคนที่อยู่ข้างนอกห้องครับสามารถส่งเสียงให้เขาได้ยินได้หลังจากที่แบบอ่าร้องเสร็จแล้วอะไรเงี้ย
คอยเป็นไกด์ให้คำแนะนำ
เอ่อคอยพยายามแบบว่าโจ๊กลองคิดแบบนี้ลองพยายามเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้คิดแบบนี้อะไรเงี้ยมาแบบพยายามเปลี่ยนวิธีคิดในการร้องของเขาเนี่ยเพราะบางทีเขาจะร้องเขาเรียกอะไรไม่ได้โปรเจกต์เสียงออกมาเยอะหรือไม่ได้อ้าปากเยอะเนี่ยเราบอกพยายามอ้าปากนิดนึงอะไรเงี้ย
อืม
แล้วพยายามแบบว่าไม่ต้องบีบไม่ต้องบีบพี่ขอไม่บีบอะไรเงี้ยนิดเดียวอะไรเงี้ยก็นิดนิดหน่อยๆก็เข้าที่อะไรเงี้ย
ครับ
อืม
ประมาณนั้น
คิดเยอะคิดเยอะคิดเยอะ
สิ่งที่เขาเออสิ่งที่เขาแนะนำมันทำให้เราแบบปลดล็อกไหม
ใช
ปลดล็อกครับมันช่วยช่วยได้เยอะเพราะว่าในห้องนั้นมีนอกจากพี่นนท์ก็มีเอ่อ
่ ที่โปรดิวเซอร์อีกคน
ก็ขอบคุณพี่โปรดิวเซอร์มากๆเหมือนกันแบบว่าเขาก็ช่วยผมมากๆคอย
โปรดิวเซอร์
พี่เขา
แนะนำไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยจนผม
พี่เขาไม่ปล่อยเลยนะไม่ปล่อยแบบไม่ปล่อยไม่ปล่อยสักท่อนเลยอะไรเงี้ยไม่รักไก่เลยเพราะว่าถ้าไม่ได้คือพี่บอก
ใช่ละเอียดมากละเอียดยิบ
ไม่ให้
ขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบ
ยกตัวอย่างคำว่าใจเนี่ยผมแบบบางทีคีย์แบบมันผมผมติดลูกทุ่ง
อืม
ผมจะติดเอื้อนเยอะ
อ่า อ่า
แล้วก็มันเวลาผมร้องเพลงอ่ะ โดยพื้นฐานนะผมจะติดใช้เขาเขาเรียกว่าอะไรพี่แบบยาวอะเสียงยาว
อ๋อมันจะไม่กระชับ
ไม่กระชับใช่
เวลาเวลาร้องมันจะยืดยืดหน่อยยืดยืดหน่อย
อืม
คือคำหนึ่งผมจะมีหลายโน้ตอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆเพลงป๊อปมันจะใช้ไม่ได้
อืม
มันจะต้องกระชับอะไรเงี้ย
บางทีแล้วยิ่งเป็นเพลงเร็วมันก็จะแบบว่าถ้าเราร้องยืดมันอาจจะฟังไม่สนุกมันอาจจะไม่
มันก็จะ เข้าไม่ทันใน
อืม
กระชับอะไรเงี้ยมันจะ
ท่อนต่อไปอะไรเงี้ย
มันจะไม่เข้าหูอะไรเงี้ย
หลายอย่างผมอะกว่าจะปรับ
ไม่หรอกเราก็เราก็ผ่านมาแล้วไงเป็นประสบการณ์เราก็ทำได้อะไรเงี้ย
<laughs> ลงตัวใช่ใช่ ครับผม
ใช้หนึ่งวันเต็มเลยไหมในการอัดเพลงเพลงนี้
เออ
ต้องบอกว่าสองวัน
สอง
สองวันครับสองวัน
เออยังไง
<laughs> ต้องบอกว่าสองวัน
หนึ่งวันครึ่งหนึ่งวันครึ่ง
เหมือนแบบว่าตอนแรกมันเหมือนจะโอเคแล้วแหละแต่แบบพอกลับไปฟังอีกทีเอ้ย
มันจะมีบางจุดที่ยังแบบ
มันยังมันยังบางจุดที่มันต้องแก้นะอะไรเงี้ยเราก็เลยกลับมาอีก
ต้องแก้
อืม
ครั้งหนึ่งก็ให้น้องร้องอีกทีหนึ่งเนี่ย
ใช่
ซึ่ง ก็ออกมาดีอย่างที่ทุกคนได้ฟัง
อืม
ก็พอมาอยู่ในห้องอัดวันที่สองมันบางที มันก็ได้แก้ในจุดที่แบบ อาจจะมันอาจจะดีอยู่แล้วแต่ว่าพอมาวันที่สองมันก็อาจจะดีกว่าเดิมได้อีกอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเหมือนบาง
ด้วยความที่เรามั่นใจขึ้นด้วย
ใช่
ใช่ครับ
ว่า
เหมือนเหมือนจริงๆท่อนฮุกมันต้องร้องคล้ายๆกันแบบโน้ตเดียวกันอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
แต่ว่าน้องอาจจะร้องแบบว่า วิธีการขึ้นโน้ตเนี้ยมันมันไม่เหมือนกับที่เราร้องมามันก็จะแบบว่า เอ๊ะมันมันดูเหมือนแบบไม่ใช่เพลงเดียวกันอะไรเงี้ยเขาเลยเปลี่ยนให้
อืม
ใช่
มันแบบว่าเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม
ประมาณนั้น
เสียงเวลาทับลายมัน
ใช่เวลาเรามารวมกันมันจะต้องแบบว่า
คล้ายๆกัน คีย์มันต้องตรงกัน
มันจะต้องตรงๆกัน
ครับ
อ่าเป็นไงพอพอได้แบบเอ้ยมันมีงานเพลงคู่กันแล้วมันดีใจมาก
อะไรเงี้ย ดีใจมากดีใจมากคือผมส่วนตัวผมคนชอบชอบอะไรที่แบบเกี่ยวกับเพลงอยู่แล้วนะครับก็พอได้รู้ว่ามีโปรเจกต์ที่ทำเพลงก็ดีใจมากยินดีมากที่แบบพี่อาร์ตเออลงทุนให้อะไรเงี้ยก็
ดีใจครับดีใจ
ขอบคุณพี่อาร์ตมากๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยที่แบบเออกลับมาวกกลับมาแบบเรื่องเพลงอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่เคยคิดว่าพี่อาร์ตจะกลับมาเรื่องเพลงแล้วอะไรเงี้ย
อ่า
ใช่
อืม
แต่คือความตั้งใจแรกที่เราเข้ามาตรงนี้ก็คืออยากทำเพลงด้วยไหม
จริงๆก็ใช่ครับเพราะว่าตอนแรกผมเป็นคนที่ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะแบบมาเป็นวงการแบบอยู่ในวงการเอ่อนักแสดงอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
แต่พอมันมีวงการนักแสดงมันแบบพุ่งเข้ามาหาเราก่อนเราก็เลือกที่จะคว้าโอกาสนั้นก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าเพลงก็มีบ้างครับเมื่อก่อนนี้ก็มีบ้างแต่ว่าก็จะปะปลายเป็นแบบเพลงประกอบเอ่อภาพยนตร์สั้นบ้างอะไรก็เออแล้วก็เพลงประกอบซีรีส์นิดๆหน่อยๆบ้างนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้ทำจริงจังเลยเพื่อแบบออกเป็นซิงเกิลที่มันไม่เกี่ยวกับซีรีส์เลยหรืออะไรเงี้ยมันก็เป็นครั้งแรกที่เป็นซิงเกิลเดี่ยว
อืม
ส่วนผมกับพี่นนท์ไม่เหมือนกันเลยเพราะว่า
เออยังไงคะ
ผมอยากเป็นนักแสดงแต่ว่าไม่ชอบการ ที่ตัวเองจะต้องมาร้องเพลง เพราะ
เอ้า
แสดงว่ามั่นใจ
ว่า
สลับกันเลยเหรอ
ไม่ไม่ตอนนั้นเนี่ยตอนนั้น
ตอนนั้น
คือผมชอบการแสดงมากกว่ามากๆเลยตอนนั้นอยากเป็นนักแสดงมากอะไรเงี้ยซึ่งไม่คิดว่าตัวเองจะได้มาร้องเพลงแต่ว่า
อืม
คือถ้าถามผมอะรู้สึกผมรู้สึกดีใจเพราะว่า พอเราเปิดใจแล้วอะเอ๊ะมันก็ไม่ได้แย่นี่หว่าเพราะว่า
อืม
แค่ณตอนนั้นอะเรารู้สึกว่าผมอะอยู่ในกรอบมากกว่าไม่ยอมที่จะเปิดใจไม่มองที่จะมองโลกอะไรเงี้ยผมมาชอบฟังเพลงแต่ว่าไม่ชอบร้องเพลงเพราะว่า
อืม
ผมเป็นคนที่คิดเยอะแล้วก็ไม่มั่นใจมากๆกลัวตัวเองจะเสียงเพี้ยนกลัวคนดูจะแบบคนฟังจะไม่ชอบอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราได้มาแบบ
อ๋อ
ลองทำจริงๆอ่ะผมรู้สึกว่าเออตอนนี้ผมได้แบบ
ปลดล็อกบางอย่าง
ปลดล็อกบางอย่าง
อ่า
เราได้ทั้งการแสดงด้วยได้ทั้งร้องด้วยได้ทั้งเต้นด้วยอะไรเงี้ยมันก็เป็นข้อดีสำหรับตัวเราแล้วก็สำหรับคนอื่นด้วยที่จะได้ติดตามเราในอนาคตอะไรเงี้ย
ใช่
พอออกมาเป็นเพลงคู่กันมันรู้สึกสบายใจไหมที่แบบเอออย่างน้อยมันก็มีคนที่แบบว่า support
ใช่สบายใจ
สบายใจเพราะว่าถ้าเป็นคนเดียวบางทีเราก็จะแบบ
อืม
อาจจะกดดันตื่นตื่นเต้นในบางสถานการณ์ที่แบบว่าเราอยู่คนเดียวนะตรงนี้มันมีแค่เรานะอะไรเงี้ยมันไม่มีใครที่จะสามารถช่วยอะไรเราได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมติอยู่กับข้างบนสองคนเงี้
อืม ครับ
อ่า
ยอย่างน้อยอะเราพลาดอะไรบางอย่างเราหันไปคนข้างๆก็พร้อมช่วยเราอยู่แล้วอะไรเงี้ย
มีกำลังใจตลอดใช
มีกำลังใจตลอดอะไรเงี้ยเราเรารู้สึกว่าเออมันมีคนที่คอยระวังเราผิดพลาดระวังหลังให้
่
อ่า
ครับครับ
เราอะไรเงี้ย ก็จะ
อ่ะเออถ้าถามว่าสมเราเรามั่นใจในตัวเขาหมายถึงว่าถ้าเราหันไปเราจะเชื่อว่าเขาจะให้ความมั่นใจแบบไหนกับเรากลับมา
อุ่นใจ
น่าจริง
ให้ความมั่นใจที่ เหมือนแบบว่าสมมติว่าหันไปปุ๊บพลาดอะไรสักอย่างหนึ่งหันไป ก็ขำ <laughs> ไม่ถึงว่าเราก็แบบหัวเราะกันแบบในใจเราเราไม่ต้องแบบมาซีเรียสว่าเอ้ยทำไมร้องพลาดเลยไม่มีใคร
ๆอืม อ่า
เราต่างคนต่างไม่มีใครมาจี้กันว่าทำไมถึงทำพลาดทำไมถึงทำแบบนี้อะไรเงี้ยพลาดก็คือพลาดไปเราก็ไปกันต่ออะไรเงี้ยเราก็ลุยต่อสนุกก็คือสนุก
ไม่เคยกดดัน The show must go on ครับ
ความความความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้ทุกที่อยู่แล้วอะไรเงี้ย
อ่า แล้วเต็มที่แน่นอนอยู่แล้วใช่
เราแค่ ใช่เราแค่รู้รู้ว่าตัวเองกำลังสนุกแล้วก็กำลังทำหน้าที่ของเราอยู่แค่นั้นก็พอ
ใช่ครับ
อืม
โคตรคมอ่ะ
เออ
โอ้โห
เอาพี่เขาบอกแล้วเราอะรู้สึกมั่นใจยังไงที่แบบมีพี่เขาอยู่ข้าง
โอ้ผมมั่นใจอยู่แล้วว่าผมทำงานกับพี่นนท์ครั้งแรกผมก็รู้สึกสบายใจละ
ดีๆนะดีๆนะ
เอาดีไหมล่ะ
โอเคโอเค
คือ first impression ผมกับพี่นนท์คือทำงานด้วยกันครั้งแรกคือแบบ สบายใจมากเพราะว่าเราพูดคุยกันตลอดอยู่แล้วเนาะ
ใช่
ตั้งแต่โปรเจกต์ซีรีส์เรื่องแรกจนมาเรื่องที่สองจนมาได้ทำเพลงด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
ซึ่งพี่นนท์เป็นคนที่แบบ เซียนเรื่องการร้องเพลงอยู่แล้ว
ๆอืม
ผมเลยยิ่งสบายใจเลย
ครับ
ที่ได้แบบร่วมงานกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
อ่ะเห็นว่าคนหนึ่งชอบเป็นนักแสดงอยากเป็นนักแสดงคนหนึ่งเป็นนักชอบเป็นนักร้อง
ใช่ครับ ใช่
ความแตกต่าง เป็นยังไงบ้างจากหลังจากที่เราได้ทำในสิ่งที่ ได้
อืม
อีกอย่างหนึ่งอ่ะอืม
มันมันต่างกับตรงที่สมมติว่าถ้าเราตอนแรกผมเป็นนักแสดงมันจะต่างตรงที่เรามีเวลาได้ ได้คิดได้เตรียมตัวอะไรแบบว่าแบบว่าสมมติว่ามันมีบทบทหนึ่งมาใช่ไหมครับเราก็สามารถที่จะแบบว่าไปจินตนาการล่วงหน้าว่าเราจะเล่นแบบนั้นแบบนี้แบบไหนได้บ้างอะไรเงี้ยแล้วพอมาถึงหน้าหน้างานหน้าเซตอะไรเงี้ยมันจะแบบเกิดเหตุการณ์อะไรแล้วแต่เราก็ต้องปรับตัวตามสถานการณ์ให้ได้แบบว่าผู้กำกับเปลี่ยนบทนู่นนี่นั่นเราก็แบบมันได้ความ ยืดหยุ่นบางอย่างที่แบบว่ามันแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้แบบว่า ได้ได้ตรงตรงจุดแล้วก็ทันทีอย่างเงี้ยแต่ว่าบางทีเราอาจจะทำได้ไม่ได้มันก็เป็นเรื่องของสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยแต่ว่า
อืม
มันเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรครับ เราเราเราทำแล้วตรงนั้นมันไม่มีใครที่แบบมานั่งมอง แบบว่าเป็นคนดูอะไรเงี้ยมันเป็นทีมงานเป็นพี่ๆทีมงานหมดเลยเราก็รู้สึกว่าเราสามารถที่จะตัด พวกนั้นออกไปได้แล้วก็อยู่กับตัวเองได้ดีอะไรเงี้ยแต่พอเป็นเรื่องของการร้องเพลงเงี้ยเราไม่สามารถที่จะแบบ ปิดสวิตช์แบบว่าอยู่บนเวทีแล้วปิดสวิตช์แล้วแบบมันมองไม่เห็นทุกคนอะไรเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเราต้องส่งอะไรบางอย่างส่งพลังบางอย่างในการร้องเพลงของเราให้ทุกคนรู้สึกว่าเราสนุกเราอะไรเงี้ยรับ energy บางอย่างที่เป็นพลังบวกเงี้ยมันก็มันก็แบบมันคนละ feel เลยเพราะว่าอันนั้นมันคือการ push ออกไปเยอะๆอะไรเงี้ยแต่อันนั้นคือการแสดงของผมคือมันคือเก็บเข้ามาในตัวเองแล้วค่อยค่อยๆปล่อยค่อยๆเล่นแต่นั้นมันคือเราต้องมีแต่เขาเรียกว่าร้องเพลงมันต้องมีอยู่ข้างในอยู่แล้วเราก็พุ่งออกมาเลยอะไรเงี้ยต่างกันตรงนี้
อืม โอ้
ผมอธิบายยากไหมผมรู้สึกว่ามันแบบเป็นเป็นภาพในหัวเกินไปอะ
เออ
เข้าใจผมเข้าใจคุณครับ
ได้ไหม
ครับผม
งงๆละ
มีคนเข้าใจเออ
<laughs> อย่างน้อยผมก็เข้าใจ
เออ
แล้วสำหรับผมมันจริงๆอ่ะมันคล้ายๆกันนะเพราะว่าก่อนหน้าคือผมการแสดงล้วนเลยพี่ผมเล่นละครเวทีมาก่อนเล่นซีรีส์เล่นละครอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
การแสดงล้วนไม่เคยคิดจะร้องเพลงเลยซึ่ง จริงๆสำหรับผมอ่ะการร้องเพลงกับการเป็นนักแสดงมันเหมือนกัน เพราะว่า ผมรู้สึกว่าการแสดงอ่ะ เราต้องรู้จักตัวละครต้องรู้จักเนื้อเรื่อง
อืม
ต้องมีเหตุผลทุกครั้งต้องมี subtext เวลาเราพูดประโยคนี้ออกมาเราต้องรู้สึกอะไรยังไงมีความหมายยังไงต้องการให้คนดูรู้สึกอะไร
อืม
เปรียบเทียบกับการเป็นนักร้องก็เหมือนกันเนื้อเพลงไม่ใช่แค่ร้องออกมาเฉยๆแต่ว่าเราต้องรู้ว่าเพลงนี้ต้องการสื่อสารถึงใครไอประโยคนี้มันหมายความว่ายังไงกันแน่ subtext ลึกของมันอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ต่างกันแค่ การเป็นนักแสดงมันคัดตัวเอง สามารถคัดได้แต่จริงๆการเป็นนักแสดงที่ดี
อืม
ไม่ควรคัดตัวเองอุ้ยนี้ไปแนวสอนแล้วอะ
ได้
<laughs> เอาได้ใช่ไหมพี่แต่ว่าการเป็นนักร้องก็คือการที่เราใช้เสียงเพลงทำนองต่างๆถ่ายทอดออกมาให้คนดูได้รู้สึกจริงมันก็คล้ายกันแหละครับ
ได้
ใช่แต่ว่าแค่ณตอนนั้นอะ
อืม
ผมคิดว่า นักร้องมัน มันขึ้นอยู่แค่เสียงอย่างเดียวความผมคิดผิดในณตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมเป็นคนไม่มั่นใจในเสียงตัวเองเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่โทนเสียงต่ำ
อืม
แต่ว่าเวลาให้มาขึ้นเสียงสูงอะไรเงี้ยก็จะไม่มั่นใจละ
อืม
หลายอย่าง
จริงๆมันก็เป็นศิลปะทั้งสองอย่างเป็นศิลปะ
มันคือการแสดงศิลปะการแสดงเหมือนกันใช่ครับ
แต่ว่าเราจะเลือกใช้อะไรที่แบบว่าออกมาเพื่อให้มันแบบโดดเด่นแค่นั้นเองในการแสดงของเราเราก็พยายามหา character ที่มันถูกต้องในเนื้อเรื่องแต่ว่าในการร้องเพลงบางทีเราต้องแบบรู้จักตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยเราต้องแสดง
อ่า
character ตัวเองมาให้ชัดเจนบางทีแบบ เราไม่รู้ว่าการที่เราแบบนั่งยืนอยู่คนเดียวแล้วแบบมันไม่ไม่ไม่มีอะไรที่แบบว่าเป็นเป็นตัวตนของเราที่ชัดเจนคนก็จะแบบว่าเอ้ยเธอตั้งใจมาร้องเพลงหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่ปฏิสัมพันธ์หรือไม่เล่นกับคนดูอะไรเงี้ยมันมันใช้การแบบว่า
อืมอืม
เขาเรียกว่าอะไร มัน interact กับหลายๆคนหลายๆที่อะไรเงี้ยพร้อมกันอะไรเงี้ยมันจะต้องมีสมาธิมากๆกับกับการเปลี่ยนจุดโฟกัสแต่ว่าการแสดงเราสามารถที่จะโฟกัสจุดจุดเดียวแล้วก็เล่นได้อะไรเงี้ยผมผมมองเป็นอย่างนั้น
ครับประมาณนั้น
อย่างนี้แบบแฟนๆจะมีโอกาสได้เห็นแบบ performance หรอ
แน่นอนอยู่แล้ว
แน่นอน
จะได้เห็น
แต่จริงๆเราก็เคย เคย performance ไปแล้วรอบหนึ่ง
อ๋อใช่ใช่ครับ
ใช่ ที่อะไรนะ T-Day Music
T-Day Music Playground ครับ
อ่า
Playground ครั้งหนึ่งครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะสามารถดูย้อนหลังได้ไหมก็ไม่แน่ใจ แต่ว่า
อยู่มันเป็น live stream ใช่
ใช่ แต่ว่าเร็วๆนี้ก็จะมีไปที่เวที T-Day Music Playground อีกรอบหนึ่ง
อ่า
ใช่
วันไหนอะไรยังไงบอกได้ไหมเอ่ยเผื่อแฟน
ยังไม่ไม่
ตอนนี้ยังไม่ชัวร์
จะรอ
ไม่แน่นอน
อ่
แต่
น่าน่าน่า
า
ว่า
ช่วงเดือนเมษา
อนาคตคาดว่ามีแน่นอนอยู่แล้วครับ
ใช่
อืม
ใช่
แล้วหลังจากนี้นี่เราจะเดินไปในทางเพลงกับละครคู่กันเลยไหม
ก็ทั้งคู่เป็นทั้งคู่ครับ
น่าจะไปด้วยกันทั้งคู่ครับ เพราะว่าถ้าสมมติช่วงนี้เรายังไม่ได้มีถ่ายอะไรแล้วก็อ่ะเรื่องเพลงใช่ไหมครับแต่ถ้าหลังจากนี้
ช่วงนี้จะเป็นเพลงอยู่แล้ว
ใช่แต่ถ้าถ้าหลังจากนี้มีถ่ายเราก็จะโฟกัสทีละอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าว่างช่วงไหนทำอย่างอื่น ถ้าไม่มีอะไรก็ทำอีกอย่างหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม
ไปเรื่อยๆเพราะรู้สึกว่ามันก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ชีวิตเราไปเรื่อย
จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
เออ
ๆเพลงอะไรเพลงเก่ามาก
<laughs> ว้าเพลงใหม่ออก
อ๋อเพลงใหม่เพลงใหม่
ไม่ไม่
ขอโทษครับ
เออไม่แล้วอย่างนี้แบบอ่ะหลังจากนี้แฟนๆจะได้แบบเห็นเราในงานแบบไหนบ้างอะไรยังไงบ้างสามารถบอกแฟนๆได้ไหมคะ
ก็
เราติดตามในเอ
รอติดตาม
บี Group ครับเพราะว่าหลังจากนี้ก็ยังมีหลายอย่างที่ยังบอกไม่ได้เป็นความ
อืม
ใช่
ลับอยู่
แต่มาแน่
แต่มีแน่นอนครับ
ว่า
มีโปรเจกต์ใหม่ที่ยังบอกไม่ได้อะ
ความลับครับความลับ
<laughs> แต่เขาว่ายังบอกไม่ได้แต่แต่อะ spoil ว่ามันก็ยังเป็นเกี่ยวกับวงการเพลงอยู่
มีแน่เอาให้แบบเขาสบายใจว่ามันมีแน่
ใช่
อืม
ใช่
ครับแต่ว่าอนาคตก็อาจจะมีอีกหลากหลายก็อยากให้ทุกคนติดตามเราสองคนไว้เรื่อยๆ
ใช่ครับ บอกเลยว่ามันจะเป็นอะไรที่ไม่ใช่แค่เราสองคน
ครับผม
อื
spoil แค่นี้แล้วกัน
ม
เฮ้ยหมายถึงโปรเจกต์หน้าโปรเจกต์ลับโปรเจกต์ลับใช่ครับมี
โปรเจกต์หน้าโปรเจกต์ลับ โปรเจกต์ลับ
เอาอย่างนี้เออจะมีเพลงเดียวไหม
มากกว่าสอง เพลงเดียว
ไม่บอ
แต่
ก
เลิกลากเลิกลาก
ไม่รู้ไม่รู้ไม่บอกไม่บอกรอติดตามครับมีแน่นอน
รอติดตามครับ
เออ
ครับ
แฟนๆไม่เหงาแน่นอน
ไม่เหงาแน่นอนครับ
ไม่เอา
เออรักผมไม่เหงาแน่นอนยืนยันตรงนี้
แน่นอนครับ
ใช่
แน่นอนครับแน่นอนครับ
โอเคอ่ะสุดท้ายฝากแฟนๆนะคะติดตามอะไรยังไงแล้วก็มีผลงานอะไรให้แฟนๆดูบ้าง
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับเอ่อเพลงของพวกเราสองคน
ครับ
ชื่อเพลงว่าเป็นแฟนกันหน่อยดี
เป็นแฟนกันหน่อยดิ
สามารถฟังได้ทุก Music Streaming Platform นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Apple Music j o o x Spotify ก็สามารถไปฟังกันได้แล้ว ส่วน
อืม
Official เอ็ม วี ก็มีแล้วนะครับผม On Air เรียบร้อย
ใช่
ก็สามารถไปฟังได้ที่ YouTube พิมพ์ว่า เอ บี Group ก็จะเจอเลยใช่ครับ
เอ บี Group
ชื่อเพลงเป็นแฟนกันหน่อยดิ
เก่งมากครับ
อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ
เก่งมากครับ
ฝากด้วยนะครับ
ฮะ
ฝากด้วยนะครับ
เอออ่ะถ่ายรูป